เฮ้ยโยสวัสดีผมชาวเกมเมอร์ทุกคนและกันรายการแคสเกมจังทีโอเควันนี้ว่าจะมาเล่นเกม MARVEL Cosmic Invasion นะผม อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะผม โอเค เป็นเกมแนว Beat 'em up นะ ก็อย่าเราฮีโร่ MARVEL นะผม ทั้งหมดเลย โอเค บรรยากาศก็เหมือนกับเล่นใน arcade เลยนะผม โอเค ตัวละครก็มีอยู่เก้าตัวนะผม ได้แก่ กัปตันอเมริกานะผม โนวานะ สตอมนะ วีนอมนะ บูเวอรีนนะ ไอไพล่าเวสนะ สไปเดอร์แมนนะ ล็อกเก็ตนะ แล้วก็ชีฮักนะผม โอเค บางตัวละครก็ไม่ค่อยรู้จักอย่างเช่นโนโนวากับไพล่าเวฟเนี่ยนะ ไม่รู้จักนะ ไม่ได้เป็นแฟน comic ขนาดนั้น โอเค ก็ให้เลือกเลือกสองตัวนะเป็นทีม ทีมละสองตัว อันนี้ว่า demo ตัวนี้น่าจะเล่น co-op ได้นะผม หรือว่าเล่น multiplayer ได้นะผม โอเค ก็ตอนแรกนะผมก็เอานี่นะคนโปรดนะกัปตันอเมริกานะผม
Ready for the fight.
ส่วนอีกคนนึงเอาเอาอะไรดี โอเค เอาชีฮักแล้วกัน
It's easy being green.
โอเค ไป demo นี้น่าจะให้เล่นแค่สองด่านนะ demo โอเคเนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะผม โอเค ก็เตะเตะแต่ต่อยนะผม ก็กด Z เพื่อต่อยนะ กด X เพื่อกระโดดนะผม อันนี้ผมปรับแต่งแล้ว กด A เพื่อใช้ skill แรก กด S เพื่อใช้ skill สองนะผม ส่วนหลบ ส่วนหลบหรือกันกด C นะผม ส่วนไปเปลี่ยนตัวละครก็กด Space Bar นะ อันนี้ผมปรับนะ ก็นี่ได้นะผม โอเค มา เริ่มกันเลย อืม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 ฮึบอืมอย่างนี้ทั้งวันยังได้เอออืมไปฮึบอืมอืมแม่งนึกถึงไอ้เวอร์ชัน arcade ว่ะไอ้เนี่ยอเวนเจอร์
It's all in the wrist.
หรือว่า MARVEL versus Capcom นี่แหละนะ กราฟิกพอๆเหมือนกันเลยไอ้เกมต่อสู้นั่นแหละ MARVEL versus Capcom โอเค เปลี่ยนเป็นชีฮักมั่งชีฮักกด skill ธรรมดาหน้าจับแล้วก็เตะนะผม skill สองเฮ้ยตัวใหญ่แล้วก็ทุบ smash อืม มาเลย อืม โอเค มีฮอทดอก อืม โอเค นี่น่าจะพุ่งชน เฮ้ย อืม สมาร์ท ตัวเต็มน่าจะอัปเดตให้มันเยอะๆอยู่นะ น่าจะอัปเดตตัวเยอะอยู่ ก็คอยติดตามดูนะก็น่าเล่นนะไอเกมนี้ อืมโมมิสรอย โอเคเยี่ยมไปต่ออุ้ยอืม อืมมานี่ อืมอืม เฮ้ยอุ้ย อืมลงมา ลงมา อืม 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 อืมถีบฮึบอืมปลาแมลงไป อืมปลาโล่ไป โอเค แล้วใครวะเนี่ย อืม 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 เฮ้ย อืมสราชไปโล่ เฮ้ย อืมอืม เฮ้ยอืม อืม อืม เออหมุนไป เออ เยี่ยม อะไรข้างล่างอะไรวะเนี่ยเอ้ย
I gotta get away from these freaks.
เอ้ยจังหวะนี้ โอ้โหแม่งมาเพียบ มาเพียบ เฮ้ยกันอืม เออ โจมตีได้อืมหมุนไป เฮ้ย เออ เออกันกันโอ้โหแม่งเยอะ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  อุ้ยอุ้ยแม่งหลุมกู ฮึบอ่ะฮึบ โอเคเอาชีฮักมั้งอืม โอเคพอดีเลย มีฮอทดอกอยู่เออ เฮ้ย อะไรอย่างงี้ขออืมทุบเลย เยี่ยมไปต่อ โอพิซซ่า อืม
Ground food, a classic.
อึ๊บ อืม อุ้ย อืมกันได้กันทำไม
Deny.
แม่งสิ่งที่เกลียดที่สุดในแนวดี beat 'em up นะแม่งโดนลุมเนี่ย เกลียดที่สุดละเฮ้ย
Oh, come on. You can have my share of the loot.
เอ้ยบีโท เฮ้ย โอ้โห แม่งโดนสิง โดนเขาคุมนะ เฮ้ย เพื่อนใจเย็น เอื้อ เฮ้ย ไป เฮ้ย จับเตะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หูย กันไม่ได้ด้วย อืมผมไป ฮึบ อืมอืม จอด เฮ้ยสมาร์ท แย่ละกัปตันอเมริกามาช่วยด่วน เฮ้ย อุ้ยเอื้อ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อืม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 อุ้ย โอเค เยี่ยม โอเคไปด่านหนึ่งแล้วนะผม โอเคออกจากล่างไปแล้ว ระเบิด
I gotta change my costume.
อ่าเราสลบไปเลยเพื่อนเรา โอเคด่านต่อไป
M O D O K was captured by S H I E L D, but AIM is now breaking him out as part of a pact with the invaders.
อันนี้น่าจะในยานอเวนเจอร์เปล่า อืมไอ้ตรงนี้ระวังตกนะแม่งเป็นรู อืม อืมไปหมุนไป เฮ้ย โหตัวบินไปละ
Battle ready.
เฮ้ยปาโลไป อืม เดี๋ยวชี้หักมาอืม เฮ้ยสเปชอืม อุ้ยแม่งเกือบตกรู เอ้ยเกือบตกลงเฮียนั่งหล่นเลย แม่งแย่แล้วเปลี่ยนกับตันด่วนแม่งเรือจะหมดแล้วฮึบ อืออือตกไป อือตกไปเออ โอเคมีของไหมโอเคให้ชีฮักเลย โอ้โดนัทไป
Classic.
อืม อืม อุ้ยอุ้ยโดนไฟช็อต อืมอืมไฟช็อตกูเกิลโลตาไปซะ อืมเตะไป เฮ้ยอืม หล่นไปซะ อืม โอ้โหแม่งถือปืนไฟด้วย อุ้ยตรงนี้
Cartwheel kick.
เฮ้ย
Blazing shield.
อืมล่วงมา <laughs> ล่วงมาดิ ล่วงมาดีอ่ะ
That's enough.
อุ้ยอย่าอย่าตกอย่าตก แม่งเลือดยิงน้อยๆอยู่
M O D O K must have reached the helicarrier's deck by now. We have to catch him before he can join
หมาสแม ช
bugs.
ไม่โดนสักตัวเลย ไม่โดนสักคนเลย อืม อืมอืมอืม โอเคไปด้านนอกแล้ว โอเคขึ้นลิฟต์
We gotta swat down these beekeepers.
อืออือ เฮ้ย อือควงไป ฮึบอืมอืม อุ้ย เฮ้ย อืมผลักไปตกตกเอ้ยอย่าให้ตกเองอย่าตกเอง แม่งอืออือ เฮ้ย อืมอ้าทีไป อ้าทีไปตกไปเลยเฮ้ย อืม เยี่ยม เอื้อ อืม เฮ้ยอืม เฮ้ยเดี๋ยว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 อ้ว เฮ้ยอืมสแมช อืมไปซะ โอ้โหแม่งแม่งเดี๋ยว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  อืมไฟฟ้า อุ้ย อืมทุบไปไป อย่าตกเอง โอ้โหแม่งซักสายกับตันก่อน
It's better than rations.
เออ ชีฮักต่อ
Ground food, a classic.
อืม เฮ้ย
Case closed.
อืม อุ้ย โอ้โห หน่วยชิว ยิงต้านอยู่นะ เฮ้ย สมาช โอเค ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ยิงได้ อืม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  มันต้องต่อยนะ ไม่ใช่ควบคุมยิง พอจัดการไอ้ตรงนี้ด้วย เฮ้ย
That's enough.
อ่าฮะมาตรงนี้อือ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 เฮ้ย อืมถ้าเล่นสองคนนะมันแน่นอนนะ เฮ้ย โอเค โดนัท
Better than rations.
ไอ้ตรงนี้ เฮ้ยยิงไปอือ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 ง่าย มาเซ่มาเซ่ อีกข้างมามาอีกอันหนึ่งมา อือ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  อือ เฮ้ยอีกอืออือเยี่ยมไปต่อ โอเคตรงนี้ต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ เฮ้ย ควงโล่ อืมอืม อืม อืมอืมเฮ้ย โอ้ยไฟช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าล้อช็อตช็อต อืมไป อืม อืม เฮ้ยอุ้ย แม่ง เฮ้ย อู้อุ้ยอืม เอาชีฮักมาเฮ้ยทุบอืมสมาช เฮ้ย อืมเตะไปเตะไป อืม อุ้ย อืมไป โอเคเออเยี่ยม
Ready for some special
โอเคนะเจอบอสทาสมาสเตอร์นะผม
That's the bugs problem now.
Helping alien invaders, masters? Thought better.
เอื้อ
You shouldn't, Winghead. Beekeepers are bugs, their money's still green.
เอื้อ มาสมาช อืมเอากัปตันมา อืม เฮ้ย อ้ว อืมอืม โอ้ยแม่ง เอื้อ
Stars and stripes.
รอโลโลตกโลตก เฮ้ย เฮ้ยกันกันเอื้อ เฮ้ย
Battle ready.
มา อื
Not yet.
มเยี่ยม
The battle never ends.
โอเคครับผม Mission Clear โอเคสนุกกับเกมนี้นะผม โอเครอตัวเต็มเลยนะรอตัวเต็มไม่ไหวแล้วไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่นะตัวเต็ม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละบ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไปละ